สวัสดีครับ ผมบอมมิซูนะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ วันนี้ผมก็มีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอนั่นคือ All New Triton นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ รถคันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งและสั่งจองมาเนี่ยจากจังหวัดลพบุรีเลยนะ ลูกค้าตามมาจาก TikTok นะครับ ก็คือคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ผมรบกวนกดติดตาม TikTok ให้ผมด้วย แล้วก็กดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่าผมติดตั้งอะไรให้กับรถลูกค้าบ้าง ผมต้องบอกก่อนนะว่ามันมีบางอย่างที่เราแถมให้ แล้วก็มีบางอย่างที่ลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ไปดูกันเลย รถรุ่นนี้คือ Mitsubishi All New Triton นะครับ ราคา 127,000 บาทนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ก็คือรุ่น Ultra เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ เป็นเครื่อง Hyper Power นะครับ 184 แรงม้า 430 นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นโลโก้ Mitsubishi สีโครเมียมที่ผมติดตั้งไปให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสเกิร์ตด้านหน้านะครับ สเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีหูแดงหูหลอกตรงนี้นะครับ รองรับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ก็คือมีเซ็นเซอร์ 4 จุดก็เว้นไว้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอีกนิดนึงก็คือที่ครอบคิ้วตัว C ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับดุดันขึ้นเยอะแต่ไม่ได้โหดจนเกินไปนะครับ ยังมีความเป็นแบบผู้ดีอยู่อย่างนี้ดีกว่า เท่ๆแบบผู้ดีไม่ได้โหดจนเกินไปนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีแบบเป็นตัดสีดำด้านตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ SR Limited ตรงนี้ให้นะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็ขนาดใหญ่นะครับ ก็รับกับตัวสเกิร์ตด้านหน้ายังไงก็ต้องมีนะครับ ถัดมาที่ล้อลูกค้า request อย่างหนักเลยว่าล้อเนี่ยมันต้องเป็น 20 นะครับ นี่ล้อ 20 Lenso นะครับ มีขอบสีแดงตรงนี้นะครับ ขนาด 20 ไซส์ยางจะอยู่ที่ 265 50 R 20 นะครับ ก็ คือถามว่าลุยได้ไหมลุยได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างโอเค ลูกค้าบอกว่ายางประมาณนี้โอเคแล้วไม่ต้องแบบว่า คือถ้าจะให้แก้มันหนากว่านี้รถมันต้องยก พอรถมันต้องยกต้องใช้โช้คเดิมยก พอใช้โช้คเดิมยกประสิทธิภาพการทำงานของโช้คมันก็ไม่แบบมีประสิทธิภาพที่ 100% ทีนี้บานปลายต้องเปลี่ยนโช้คลูกค้าเลยเอาแบบนี้ดีกว่านะครับโอเคกระจกมองข้างผมไม่ได้ครอบให้นะครับ เว้นความเป็นโครเมียมตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับคิ้วกันสาดด้านข้างผมติดตั้งให้นะครับสติกเกอร์เสากลางตรงนี้ผมติดตั้งให้ ที่ข้อมือเปิดติดตั้งให้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์กันรอยมือเปิดตรงนี้ผมติดตั้งให้นะครับ ถัดมาเลยนี่ กาบประตูด้านข้างสีดำนะครับ ติดตั้งให้เหมือนกันนะครับ ก็คือตามมาจากคลิปนั้นทำแบบคลิปนั้นเลยนะครับ แต่มาเพิ่มสเปคและลดสเปคเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาด้านหลังครับ นี่ ด้านหลัง roll bar นะครับเป็นของ Outlander นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับยังไงก็ต้องมีลูกค้าบอก roll bar ของแท้ Mitsubishi Motor ไอที่มาจากโรงงาน Mitsubishi ไม่สวยลูกค้าไม่ชอบชอบแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ข้อฝาถังนะครับของไททันนี่จะมีแบบ แกะงานสวยมากนะครับลูกค้าชอบผมก็ติดมาให้ด้วยนะครับก็คือเอาตามคลิปเลยเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ในส่วนของด้านหลังก็กระบะ liner นะครับ กระบะ liner ผมใส่แบบมีขอบให้ลูกค้าบอกยังไงก็ต้องมีขอบพี่กลัวมันเป็นรอยนะครับแล้วก็ใส่ roll bar ให้คือใช้งานได้จริงๆนะครับเห็นลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาที่ติดตั้ง ที่ปิดกระบะอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีที่ล็อกยางอะไหล่แถมไปให้ด้วยผมก็ติดตั้งไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็ถึงช่วงสุดท้ายของท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็รีวิวให้ดูแล้วว่าลูกค้าเนี่ยติดตั้งอะไรเพิ่มบ้างนะครับและลูกค้าทำอะไรกับรถคันนี้บ้างลูกค้าก็แต่งไปมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะถ่ายบรรยากาศเก็บบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันที่ไปส่งมอบให้กับลูกค้านะครับแล้วเดี๋ยวไปฟังที่ลูกค้าบอกแล้วกันว่าลูกค้าเจอผมได้จากช่องทางไหนและความประทับใจของลูกค้าเนี่ยเต็ม10จะให้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปดูกันวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันผมก็ขออนุญาตทิ้งทุกช่องทางการติดตามและติดต่อของผมไปข้างล่างนี้นะครับหากสนใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกันวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ก็มาถึงลูกค้าและก็นำรถมาส่งมอบที่ปลายทางลพบุรีเลยนะครับก็จะมาฟังคำสัมภาษณ์จากลูกค้าแล้วกันว่าเจอผมได้จากที่ไหนบ้างสวัสดีครับพี่บีเจอผมได้จากที่ไหนครับอันนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะก็จาก TikTok ค่ะ
แล้ว เจอปุ๊บคลิกเลยจำได้เลยพี่บีทักมาหาบอสตอน 4 ทุ่มตอนเช้าโอนจองเลยก็คือทำงานรวดเร็วมาก
ก็ดูตั้งแต่ใน TikTok เสร็จปุ๊บก็เลยไปตามดูใน YouTube ด้วย แล้วชุดแต่งอันเนี้ยก็คือเห็นมีที่เดียวชอบแบบนี้มากกว่า
ก็สั่งมาปุ๊บก็จัดให้เลยก็มีการไว้ใจกันอีกอย่างพี่บีน่ารักมากคุยง่ายมากมีอุปสรรคนิดหน่อยช่วยกันแก้ไขตลอดเวลาอันนี้บอสก็ต้องขอบคุณมาก
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้คะแนนเต็ม100ให้เท่าไหร่
เกินร้อยเลยค่ะ <chuckles>
โอ้ขอบคุณครับเกิน 100เลย
ค่ะ <chuckles>
วันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เป็นแนวทางให้ลูกค้าต่างจังหวัดละกัน
คือน้องให้คำแนะนำดีค่ะตั้งแต่เรื่องชุดแต่งเรื่องสินเชื่อแล้วก็น้องก็ให้คำปรึกษาทุกอย่างพวกบางอย่างมันไม่เหมาะมันไม่สมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบเราชอบแบบไหนก็คือบอกน้องได้เลยน้องจัดให้เต็มที่เลยค่ะ
ขอบคุณพี่บีมากครับ
ค่ะ